อ่าอีดอกมันหลายมันหลายมันหลาย big win ไปเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยแล้วค่ะเก้าร้อยแล้ว หนึ่งพัน แล้วอ่า total win เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันสอง เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมครับพบกับคุณป้าเซนมนคนดีคนเดิมกันอีกแล้วจะเจอกันเช่นเคยวันนี้ พี จี สล็อตผลิตสล็อตแต่ง่ายไปให้ดูไปให้ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะวันนี้ค่ะเศร้าหลินเศร้าใจเจอเจอกันอีกแล้วค่ะกับแก๊งแครอทเบบี้แครอทคนเดิมจ้ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุนไม่หนาไม่บางจนเกินไปวันนี้ bet สามสิบไปเริ่มเลยนะคะแปดสิบครั้ง auto เริ่มนะคะเออทุน สี่พัน นะคุณผู้ชมมาหลวงพี่ว่าไงเออเบิกเนตรเลยไหมหรือว่าไงเนี่ยฮะโอ้โหเรียบร้อยค่ะขึ้นมา big win เลยเรียบร้อยไปไม่ไหวแซงโค้งแล้วแซงโค้งแล้วหกร้อยสามสิบหกบาทเรียบร้อยเลิศนะคะโอ้โหแป๊บแป๊บเข้า scatter ไปเลย bonus selection กดเลือกสี่ไปเลยไม่ไหวแบบความมั่นความปังจะเจอกันคุณป้าเซเลมุนอยู่แล้วนะคะความมั่นความปังแห่งโลกใบนี้ต้องเจอเลยอ่าอีดอกมันหลายมันหลายมันหลาย big win ไปเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยแล้วค่ะเก้าร้อยแล้ว หนึ่งพัน แล้วโอ้โห mega win ค่ะมีคนให้มากกว่านี้ไหม หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย แล้ว หนึ่งพันสามร้อย แล้วเรียบร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ super mega win ค่ะ สองพันสี่ร้อย บาทถือว่าปังอยู่นะโอเคหกบาทอีดอกมาไม่งงเออแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม big win ไปแล้วค่ะเอออย่ามันหลายอย่ามันหลายอย่ามันหลายเจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยแล้ว mega win ค่ะ หนึ่งพันหนึ่ง โอ้โหคุณผู้ชม super mega win เก้าพันแปด อีดอกตอนนี้ค่ะอ่า total win เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบหก บาทอยู่แล้วคุณผู้ชมตอนนี้เครดิตขึ้นมา หนึ่งหมื่นหกพัน นะแบบปังไม่ไหวอ่ะห้าสี่บาทตามมาเออคุณผู้ชมโอ้โหอยู่แล้ววันนี้เข้าง่ายเหลือเกินต้องบอกอย่างนี้เลยว่าแซงโค้งแซงซ้ายแซงขวาเข้าหน้ามา mega win หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทโอ้โหมันปังจริงเลยวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าโอ้โหโอ้โหอย่างรุนแรงนะคะวันนี้เครดิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตามมาละนะคะยี่สิบสี่ตามมาหกบาทตามมา scatter สองมาทำไมทำไมไม่มาสาม scatter สองหลอกล่ออีกแล้วคุณผู้ชมอ่ะเจอแถวกลางชาร์จไปเลยว่าไงไม่แตกกระจายว่าไปโอ้โห scatter เข้าสองได้ยังไงคุณผู้ชมอ่าไม่เป็นไรค่ะสามร้อยสามสิบหกบาทตามมาแล้วโอ้โหหนึ่งร้อยสิบสี่มาด้วยนะคะเออสาธุไม่ได้ด่าผ้าเหลืองนะคะคุณผู้ชมมาแล้ว scatter ค่ะโอ้เจ็ดสองบาท อ่ามาละ คุณผู้ชมปั่นเรื่อยๆนะปั่นเรื่อยๆนะตอนนี้กำไรเห็นเห็นละเอออีดอกเพิ่งเห็นว่า bet ลงมาสามสิบแล้วหรอ ขอเปลี่ยนเป็นสี่สิบ ดูซิแปดสิบครั้งป่ะ เพื่อให้มันปัง ปังเลยค่ะสี่ร้อยเก้าสิบหกบาท นะคะอู้ scatter สามเห็นไหมแล้วความปังนะคะเปลี่ยน bet ปุ๊บปังเลยคุณผู้ชม ปุ๊บปักปั๊มรับโชคค่ะโอ้โหจริง สี่ครั้งค่ะ scatter มา เลือกแบบสี่นะคะความมันหลายเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว ความมันน่าหลายอีดอก เออไม่ได้เลยนะยี่สิบสี่บาทเนี่ยเอามาใหม่ ดอกจะต้องเข้าแล้วไหม โอ้โหบอดเอ้ย ได้ไงยี่สิบสี่บาทได้ไงมาได้ไงก่อน เออเกือบวีนเลยคุณผู้ชม scatter สองกับ scatter หนึ่งมาตลอดไม่เข้าสักทีเก้าสิบหกบาทคุณผู้ชมโอ้โหมาแล้วเท่าไหร่ สองร้อยแปดบาทไง นะฮะ สองร้อยแปดบาทนะฮะ scatter เข้าบ่อยนะ แต่ว่ามาแค่หนึ่งแค่สองอีดอกมันไม่รวมกันมาทีเดียวได้สามเลยวะ เรียบร้อยคุณผู้ชม สองร้อยแปดบาทนะฮะอู้เนี่ย scatter สองอีกแล้ว สี่แปด ห้าหก นะฮะ สามสิบสองโอ้โหเรียบร้อยค่ะ scatter มาอีกแล้วคุณผู้ชม ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียไม่อยากเซตของจริงค่ะสตาร์ทเลยคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะเลือกสี่ความมั่นค่ะภายความมั่นโซมันโซเกิล อยู่แล้ว มาแล้วค่ะคุณผู้ชม big win ค่ะเรียบร้อยแล้ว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 มีคนให้พันสองพันสามแล้วพันสี่แล้วมา อ่า super mega win แล้วคุณผู้ชมโอ้โหพูดไม่ทันเลยจริง super mega win บอกแล้ว สี่พันแปด ร้อย บาทอีดอกเลิศ นะคะ ยังไงคุณผู้ชม เอามาสามสิบสองบาทอ่ะคุณผู้ชมดู total win วันนี้ สี่พันแปดร้อยสามสิบสอง บาทในการเข้า scatter สี่ครั้งในครั้งนี้นะฮะ ไปกันต่อหมุนกันต่ออย่างต่อเนื่องเลยอีกสามสิบห้าครั้งสามสิบสี่ สามสิบสามแล้วแปดสิบบาทมาด้วยนะฮะอู้ scatter มาอีกแล้วอะ เออ scatter มาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง รอเข้าจังหวะสามคุณผู้ชมอ้าวหกสิบสี่บาทตามมาก่อนนะฮะ อึ๊บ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  โอเคสามสองอึ๊บแปดบาทอึ๊บแปดบาท นะคะ เออยังไงยังไง เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมแปดสิบครั้งหมดไปแล้วขออีกแปดสิบป่ะเบสสี่สิบนะคะตอนนี้เครดิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ จะบวกหรือจะเพิ่มจะลดว่ากันรอดูไปพร้อมๆกันกับคุณป้าเซนวนคนดีคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยจ้ะ อยู่แล้วคุณผู้ชมแปดบาทมาอยู่แล้ว เออยังไงกัน Scatter มาสองตลอดหกสิบสี่บาทเด้อ ชาร์จเออ เลิศไหม อยู่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหซุปเปอร์ไซย่าเวอร์เวอร์เวอร์ mega win ค่ะสามเออไม่ใช่เก้าร้อยสิบสองบาทนะคะเก้าร้อยสิบสองบาทอุ้ยร้อยเก้าสิบสองบาทอีกด้วยนะคะ เอาแล้วชาร์จแล้วไหมอึ๊บ ตาสไหมตาสอยู่ดีคุณผู้ชมเท่าไหร่สี่ร้อยสิบหกบาท เออนิ่งเลยอีดอก scatter มาบ่อยไปปะถามจริงแต่มาแค่สองหนึ่ง หนึ่งเก้าสองค่ะคุณผู้ชม มา หลวงพี่เอ่ยหลวงเจ๊เอ่ย ชาร์ตัสได้ไหม ได้แถวล่างคุณผู้ชมมา สี่ร้อยแปดสิบอยู่แล้ว สี่ร้อยแปดสิบอยู่แล้วนะฮะ อีกแปดสิบครั้งอู้ทำไมหมดไวจังอีดอกความเทอร์โบเนาะความเร็วคุณผู้ชม ความเพลิดเพลินไปกับ พี จี สล็อต วอลเล็ตสล็อตแตกง่ายอะนะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะฮะสี่สิบบาทเลิศหกสิบสี่และ เท่าไหร่ ว่าไป อยู่แล้วแตกเลยค่ะ mega win big win เลย mega win จริงด้วยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะคะแปดบาทมาก่อนยี่สิบสี่บาทมาด้วยแปดบาทมาก่อนแปดบาทมาก่อน scatter โอ้โห scatter สองสี่อันติอีดอกมันไม่รวมกันมาวะอ่ะคุณผู้ชมเนนมาละสามแปดสี่ค่ะอีดอก อ่ะโอ้สี่สิบแปดบาทโอ้สามสิบสองบาท แปดบาทหกบาท สิบหกบาท อู้มาแล้วหนึ่งหนึ่งสองค่ะมหนึ่งหนึ่งสอง หกสิบสี่ดอก ยกเลิกใช้มหนึ่งหนึ่งสอง สี่หกสี่ค่ะ เก้าสิบหก ยี่สิบสี่ แปดบาท scatter มาบ่อยนะสามสอง เก้าหกอีกแล้ว เออเรียบร้อยแหมรอมันนานคิดถึงก็เลยต้องมาดูเวลา เวลาก็เอ่อ free spin สี่ครั้งค่ะ มา เตะมาเลยเตะบอลมาเลยนะฮะเก้าหกค่ะ เก้าสิบหกบาทเองเหรอ สองร้อยห้าสิบหกบาท อยู่แล้วคุณผู้ชมโชว์ถ้วยแบบนี้ก็ต้องโชว์ยอดเงินค่ะสามร้อยห้าสิบสองบาทอ่ะล่ะค่ะ เครดิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมขอปั่นอีกเจ็ดครั้งหกครั้งสุดท้าย แปดบาท สี่สิบแปดบาท อ่ะล่ะค่ะคุณผู้ชมอ่ะพอแค่นี้ก่อนเนาะจะเจอกันคลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมฝากด้วยค่ะ พี จี สล็อต วอลเล็ต สล็อตแตกง่ายนะคะใครอยากเล่นกดคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ